สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรัก ระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 มกราคมของชาวราศีกรกฎ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออนุญาตยิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกรกฎทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือบางท่านบางกรณีเนี่ย ดวงคุณกับคนรัก จะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ แล้วก็ชาวราศีกรกฎท่านใดนะครับ ที่มีการเลิกรากับคนรักไป ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ย หลุดออกจากกันแล้วเนาะคุณกลายเป็นคนโสดไปแล้ว ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ แต่ถ้าเกิดชาวราศีกรกฎท่านใดที่มีการเลิกรากับคนรักไปแต่พอมาดูดวงในคลิปนี้ แล้วคุณรู้สึกว่ายังตรงอยู่เลยอ่ะ อันนี้แปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดนะจ๊ะ ก็ให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันชาวกรกฎว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาเหมือนคุณโดนเขาหักหลังโดนเขาหลอกนะโดนลวงโดนหลอกจนมันทำให้คุณค่อนข้างช้ำแล้วก็เสียศูนย์ไปช่วงหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าพอตอนหลังคุณก็เริ่ม เข้มแข็งได้คนเยอะจากกำลังใจจากเพื่อนกำลังใจจากคนรอบตัวกำลังใจจากหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็คิดได้เองด้วยมันทำให้คุณค่อนข้างเข้มแข็งขึ้นเยอะมากๆนะแต่ว่าพอคุณเข้มแข็งเสร็จปั๊บเนี่ยเขาคนนั้นก็จะพยายามกลับมาหาคุณ ซึ่งคุณก็รู้สึกแบบว่าเอ้ยมาทำไมหรอมาตอนฉันดีแล้วมาเพื่ออะไรนะครับ แล้วก็ปัจจุบันล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะปัจจุบันคือช่วงประมาณวันที่15กรกฎาคมเอ้ย15 มกราคมเป็นยังไงบ้างเอ่ย ช่วงปัจจุบันเหมือนเขาเองก็พยายามกลับมาหาคุณแหละแต่เพียงแต่ว่าคุณก็ไม่เอาอ่ะคุณรู้สึกเข็ดแล้วเหนื่อยแล้วพอแล้วอ่ะฉันไม่อยาก สานสัมพันธ์กับเธอแล้วฉันเหนื่อยอ่ะนะครับเพราะคุณปิดใจเขาไปค่อนข้างเยอะไหมก็เยอะมากๆเลยเต็มร้อยมากๆเลยเพราะคุณรู้สึกว่าถ้ากลับไปคุณก็ทำเหมือนเดิมแม้ปัจจุบันนี้คุณยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เลยนะครับคุณจะมองเขาอย่างนั้นแล้วคุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนที่ฉันจะไปในอนาคตระยะยาวนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะจ๊ะ มาดูกันเนาะไพ่ว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองตอนนี้คือไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธเขานะแต่ว่าจะให้กลับมาเหมือนเดิมเนี่ยคุณทำไม่ได้จริงๆนะครับให้เป็นเพื่อนเป็นอะไรเงี้ยได้อยู่แต่เพียงแต่ว่า คือถ้ากลับไปแล้วมันเป็นเหมือนเดิมอ่ะคุณค่อนข้างมั่นใจว่า กลับไปมันต้องเป็นเหมือนเดิมแน่ๆเลยฉันไม่เอานะขออยู่ห่างๆดีแล้วนะเป็นเพื่อนแบบห่างๆด้วยซ้ำนะครับไม่ค่อยอยากพูดคุยอะไรด้วยซ้ำเพราะว่า แล้วคุณก็จะรู้สึกเบื่อเวลาพูดคุยเขาที่ไรจะรู้สึกเบื่อมากๆเลยเพราะเขาจะพยายามมาพูดรื้อฟื้นความหลังพูดนู่นพูดนี่อะไรบางอย่างมาทำให้คุณรู้สึกอึดอัดแล้วก็ไม่ชอบนะครับ แล้วเขาล่ะคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้สึกเสียดายคุณนะอยากให้คุณอะให้อภัยให้เขายกโทษให้เขารู้แหละว่าที่ผ่านมาคุณค่อนข้างเจ็บแล้วก็เสียใจนะแต่ว่า เขาเองก็ไม่รู้ทำยังไงอ่ะเพราะมองว่าการกลับมาเนี่ยเขาก็ค่อนข้าง จริงใจกับคุณนะจริงใจกับคุณเต็มร้อยนะแล้วก็ไม่อยากเสียคุณไปเหมือนกันนะครับช่วงนี้เขาเองก็พยายาม เหมือนพยายามทำดีที่สุดเพื่อรั้งคุณเอาไว้นะครับในใจเขาคิดอย่างนั้น เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ มาดูกันเนาะว่าไพ่แบ่งเป็น2ชุดบอกไว้ก่อนชุดแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่16ถึง23มกราคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่24ถึง30มกราคมนะครับโดยปกติเหตุการณ์เกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีกรกฎบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้าง นะจ๊ะ มาดู16ถึง23มกราคมก่อนละกันเป็นยังไงบ้างจ๊ะชาวกรกฎช่วงนี้นะเขาเองก็จะพยายามกลับมาในความสัมพันธ์แหละพยายามทำนู่นทำนี่ส่งข้อความส่งเมสเสจโพสต์เพลงถึง พยายามแสดงตัวตนในสื่อโซเชียลอะไรก็แล้วแต่ สากกะเบือยันเรือรบเลยแหละนะเขาเพื่อแบบว่าเป็นการพิชิตใจคุณหรือเอาชนะใจคุณแต่คุณเองทำยังไงไม่สนใจเลยไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะทำวิธีนู้นวิธีนี้คุณจะพยายามไม่มองไม่สนใจเพราะคุณรู้สึกว่าเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมอ่ะเขาไม่ได้เปลี่ยนไปอ่ะเขาเป็นเหมือนเดิมฉะนั้นถ้ากลับมาเนี่ยแม่งเดี๋ยวฉันต้องเจอปัญหาแน่ๆเลยฉันต้องเหนื่อยแน่เลยฉะนั้นอย่ากลับมาไม่ต้องมายุ่งฉันไม่อยากสนใจ แล้วก็ระหว่างวันที่ 24-30 มกราคมล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะในช่วงนี้ 24-30 มกราคม เขาเองก็ค่อนข้างเหนื่อยไปแล้วเพราะคุณไม่ได้ใจอ่อนคุณไม่ได้เปิดใจให้เขาเลยเนาะแล้วคุณก็รู้แล้วว่าคุณเขาก็รู้แล้วว่าคุณมีกำแพงกับเขาค่อนข้างสูงมากๆแล้วก็เหมือนตราหน้าเขาไปว่าไม่เอาเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคุณก็รู้สึกว่า เขาก็รู้สึกจะไม่ยอมแพ้นะแต่คุณเองไม่สนใจหรอกช่วงนี้จะไปสนใจเรื่องการงานการเงินซะมากกว่านะครับช่วงนี้เขาได้แต่มองตามข่าวคุณอยู่ไกลๆนะเพราะว่าคุณไม่มีปฏิกิริยาให้เขาเลยเขาค่อนข้างเสียดายแล้วช่วงนี้นะเขาเองจะลังเลมากๆเลยว่าควรไปต่อหรือหยุดกับคุณดีมันจะมีทางเลือกเขาขึ้นมานะครับอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในตัวเขาหรือมีช่องทางหรือมีคนมาพูดให้เขาได้สติขึ้นมาฉะนั้นเขาจะตัดสินใจในช่วงระยะเวลานี้ว่าจะไปต่อหรือหยุดกับคุณนะครับในอนาคต ก็จบการดูดวงเรื่องความรักของชาวราศีกรกฎไปแค่นี้เนาะชาวราศีกรกฎท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า